สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้แอดมินอยู่ที่ถนนท่าแพเชียงใหม่ วันนี้ถือโอกาสมาเดินเล่นถนนท่าแพยามค่ำคืนก่อนที่จะทำงาน มี นัด ทำงาน 18.45 เชียงใหม่ช่วง ฤดูหนาวนะ ตะวันมันจะตกดินไวก็มืดไวพูดง่ายๆคือมืดไว มันก็เลยในช่วงยังไม่ทุ่มหนึ่งเลยครับผมเพิ่ง 18 นาฬิกากว่าเองไม่เห็นบรรยากาศแล้ว ถนนท่าแพจากสะพานนวรัตน์ตรงไปที่ประตูท่าแพ ก็จะมีแสงสีเพื่อ ต้อนรับ ชาวต่างถิ่นเวลาเข้ากรุง เชียงใหม่มาเชียงใหม่ เรียกสักเต็มยศเลยกรุงเชียงใหม่ ถนนท่าแพนี่เป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะ มี บรรยากาศเก่าๆตึกเก่าๆตึกไม้เก่าๆสไตล์ล้านนาให้พี่น้องได้ชื่นชมดู นะ กลางคืนตอนนี้แหละครับผม ถ้ามีโอกาสว่าค่ำๆว่าจะไปเดินถนนช้างม้อยอยู่ ถ้ามีโอกาสนะถ้าว่างนะ เนี่ยร้านค้าก็จัดไว้สวยงามพี่น้อง จัดเป็นขายของที่ระลึกสไตล์ล้านนา ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ มีหลายจุดที่เดินเล่นอ่ะเดินเล่นก็มี กลางค่ำกลางคืนนะเดินเล่นจากไนท์บาซ่า มาที่ถนนท่าแพทะลุประตูท่าแพ แถบนี้นะใกล้ๆนะตลาดในบาซ่าตลาดวโรรสตรงรูคูเมืองรอบ เมืองเก่าเชียงใหม่เนี่ยโอ้ยไปตรงไหนจุดไหนพี่น้องก็เห็นแต่ บ้าน ไม้สไตล์ล้านนา ตึกสไตล์ล้านนาแล้วไม่ได้วัดเก่าๆก็เป็นสไตล์ล้านนาพูดง่ายเลยทุกซอกทุกมุมของเชียงใหม่มันน่าดูน่าชมไปหมด อาจจะเป็นว่าเขาความเป็น นักเขาเรียกว่า ศิลปินนะศิลปะทางเหนือก็ศิลป์มีความเป็น ศิลป์ในการแกะสลักไม้แกะอะไรพวกนี้ก็อยู่กับสายเลือดเขานะถ้าดู อาคารตรงนี้ทางเข้าวัดเนี่ย ดู แม้แต่สินค้าของที่ระลึกกับสไตล์ล้านนาก็มีให้เยอะแยะนะ แล้วดู วัดนี้สิครับผม ยามค่ำคืนแสงสีแบบเหลืองอร่ามสวยงามเคยมากลางวันเหมือนกันนะเคยมากลางวันอยู่แต่เคย กลางคืนเนี่ยที่เคยผ่านมานี่อุตส่าห์ มีโอกาสเดินมาผ่านตรงนี้ก็ถ่ายให้ FC แอดมินได้ดูหน่อยครับผมวัดบุพาราม วัดบุพาราม ที่บริเวณถนนท่าแพ ใครที่ ชอบสถาปัตย์แบบทางเหนือนะมาเชียงใหม่นะ ไม่มีเบื่อหรอกครับผม <laughs> มากี่รอบกี่รอบก็ไม่เบื่อเพราะมันสวยไปหมดบ้านไม้บ้านไม้บ้านแล้วจะเป็นบ้านตึกที่เป็นทรงเก่าๆนี่ก็ ตรงถนนท่าแพไม่ใช่แค่ตรงถนนท่าแพนะ เดินเข้าไปในซอยเล็กซอยน้อยก็จะเห็นบรรยากาศ บ้านไม้เก่าๆสไตล์ล้านนา สมกับที่เขาอนุรักษ์ไว้จริงๆ เขาน่าจะทำเป็น safe zone โซนสำหรับเขาเรียกว่ามรดกโลกเนาะเชียงใหม่เนาะ ให้เป็นเมืองมรดกโลกเลยดีไหม <laughs> ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นนะ เก่าๆอันไหนเก็บไว้อันไหนทำท่าจะพังก็บูรณะขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะไม้เก่าๆ ถ้าอนุรักษ์ไว้แบบนี้ดีนะถึงแม้ว่าจะมีตึกเก่า ตึกใหม่ผสมกันไปนะ แต่ว่าความเป็นที่ความหลากหลายทางสถาปัตย์ผมว่าแบบ อีก 30-40 ปีหรือ 50 ปีไม่เกิน100 ปีขอเป็นมรดกโลกได้เลยในเชียงใหม่เนี่ย ใครไม่เชื่อลองมาเดินดูนะครับเชียงใหม่ ถนน เอาง่ายจากสะพานนวรัตน์มาเนี่ย แค่ถนนท่าแพถ้าไม่อยากไปเดินที่อื่นนะ เดินถนนท่าแพนี่ก็พอแล้วนะแต่ต้องมาเดิน แล้วแต่คนชอบกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยช่วงพลบค่ำยิ่งสวยเลย พูดถึงบรรยากาศสุดๆก็ต้องเป็นหน้าหนาวนี่แหละครับปลายฝนต้นหนาวหรือว่าจะหน้าหนาวดูกิจกรรมนักท่องเที่ยวเขาเนี่ยมาเรียนมวยไทยอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยถือโอกาสแวะดูโรตีร้านนี้โอ้คนเยอะ ว้าว โอ้คนมารอคิวเยอะมากเลยนักเที่ยว ท่องเที่ยวมารอคิวโรตีร้านนี้เยอะโอ้โหเยอะจริงๆแน่นเลย <laughs> วันหลังถ้ามีโอกาสจะมารอคิวกินโรตีร้านป้า เมื่อกี้นะจำชื่อแกไม่ได้ <laughs> ขออภัยนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากสำหรับค่ำคืนนี้ที่แอดมินพามาเดิน ดู ถนนท่าแพที่เชียงใหม่ครับผม เจอกันใน EP ต่อไปนะครับผม